หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยป๊าได้ยินเสียงอะไรไหม
นั่นสิพี่ดีป๋าก็ได้ยินเหมือนกันน่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่ดี
เฮ้ยนั่นมันใครอะ
อะไรเหรอพี่ดี เฮ้ยใครมานอนสลบอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ดี เฮ้ยพี่ดี นี่มันเหมือนคนเลยนี่นาพี่ดี
ใช่เหมือนคนมาก
ทำไงดีเราปลุกเขาดีไหมพี่ดี
ไม่ใส่รองเท้าด้วย
เลยรองเท้าก็ไม่ใส่ น้องน้องน้องหนู หนู โอ้โห เป็นยังไงบ้างทำไมมานอนสลบอยู่ตรงนี้
เป็นใคร
เป็นยังไงบ้างหนูเป็นใครเนี่ยทำไมหนูมานอนสลบอยู่ตรงนี้
หนูเป็นไททันสปีกเกอร์แมน
เหรอ
ใช่
เขาเป็นไททั่นสปีกเกอร์แมนนะพี่ดี มันจะเป็นไปได้ยังไง หนูเป็นไททั่นสปีกเกอร์แมนจริงๆเหรอ แล้วทำไมหนูมานอนสลบอยู่ตรงนี้อ่ะ
หนูสู้กับสกิบิดี้เยอะ
หนูไปต่อสู้กับสกิบิดี้แล้วยังไงทำไมมาโผล่ตรงนี้
อยู่ดีๆหนูชกอยู่แต่ว่ามันไม่โดนแต่ว่าสกิบิดี้ชกหนู
สกิบิดี้ชกหนู
ใช่สกิบิดี้ชกหนูโดนแต่ว่าหนูชกสกิบิดี้ไม่โดนเพราะสกิบิดี้น่ะมันหยบได้
อ๋อ
ที่นี่หนูก็โดนชกก็เดินออกมาที่นี่
โอ้โห โดนชกกระเด็นออกมาที่นี่เลย โหแล้วทำยังไงอะ เอ้าแล้วนี่กล่องอะไรอะเนี่ย
กองหัวสปีกเกอร์
กล่องหัวสปีกเกอร์มันเป็นของหนูเหรอ
ใช่
โอ้โห ต่อสู้ซะหัวกระเด็นหลุดออกมาเลย
เฮ้ยป๊าป๊า
ทำไงล่ะเนี่ยครับ
เหมือนหมูเลย
เฮ้ยบ้าพี่ดีนี่มันสปีกเกอร์แมน
เฮ้ยเยอะๆครับชิ้นส่วนมันหายไป
เฮ้ยอะไรนะ
ชิ้นส่วนมันหายไปครับ
ชิ้นส่วนมันหายไป
ใช่ครับ
จริงเหรอเฮ้ยมันอาจจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยกันตามหาหน่อยไหมพี่ดี
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยนั่นหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อย ใช่ไหมสปีกเกอร์แมน
เราต้องกดปุ่มก่อน
กดปุ่มอะไร
ไว้กันช่วยอยู่
นี่ใช่ไหมสปีกเกอร์แมน
ใช่
โอ้โห แสดงว่าตอนนี้เราเจอชิ้นส่วนแล้วนะพี่ดี อ่ะสปีกเกอร์แมนนี่ใช่ไหมแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ พี่ดีอย่าไปใส่เดี๋ยวกลายเป็นสปีกเกอร์แมน แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ยสปีกเกอร์แมน
เอามาประกอบกัน
เราต้องเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันเหรอ อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีรอยขาดอยู่ตรงนี้ด้วยแสดงว่า มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมสปีกเกอร์แมน
ใช่
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ดีถ้าอย่างนั้นเราไปช่วยกันซ่อมดีกว่า
โอเค
ปะเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะสปีกเกอร์แมน
ไป
ปะไปช่วยกันซ่อมเร็ว อุ้ยแล้วเราจะต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ยสปีกเกอร์แมน
ติดกาวแล้วก็เอากาวออกมาแล้วก็ติด
ติดกาวเข้าไป
เฮ้ยนี่ไงกาว
เฮ้ยจริงเหรอพี่ดี อุ้ยจริงด้วยน้องๆมันมีรอยกาวอ่ะมันมีรอยกาวอยู่
ตรงนึง
โอเคได้แล้ว
โอ้ มาจะซ่อมก่อน
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้มันจะติดแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องให้สปีกเกอร์แมนน่ะสวมหัวไว้ก่อนแล้วเราค่อยติดสปีกเกอร์แมนใส่เข้าไปก่อน นี่เลยพี่ดี เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้แปะเข้าไปใช่ไหมสปีกเกอร์แมน เราต้องช่วยกัน ไหวไหมพี่ดี
เสร็จแล้ว
เฮ้ยได้แล้วสปีกเกอร์แมน
มันเหลืออยู่ข้างหนึ่งค่ะ
แต่ ป๊าป๊าว่ามันไม่น่าจะใช่นะแบบนี้
มันไม่สมบูรณ์
ไหน สปีกเกอร์แมนออกมาดูซิมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
อันนั้นมันเป็นไททันเยเซอร์แมนแล้ว
ไททันเลเซอร์แมนอะไร เนี่ยมันดูเหมือนมันไม่เท่ากันนะเนี่ย
ใช
แส่ดงว่า มันจะต้องมีลำโพงอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า
ใช่
โอ้ถ้างั้นเราต้องไปตามหากันแล้วแหละปะพี่ดีถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องไปช่วยสปีกเกอร์แมนตามหาลำโพงอีกข้างหนึ่งกัน
ป๊า
ปะไปเลย
เฮ้ยป๊าป๊า
ว่าไงครับ
อะไรอะตรงนั้นน่ะเฮ้ยจริงด้วย
มีอะไรเหรอพี่ดี
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน
ปืนเลเซอร์
ปืนเลเซอร์นี่นะเฮ้ยมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนของสปีกเกอร์แมนก็ได้นะพี่ดี
เฮ้ยลอง ผมไม่มีปืนเลเซอร์
ไม่ใช่เหรอ ลองดูหน่อยไหมอ่ะลองประกอบดูก่อน
ยังดูก็ได้
อ่ะลองดูนะ
ใส่
อ่ะใส่ก่อนนะ ปึ๊บอ่ะพี่ดีประกบเข้าไป
เฮ้ยมันเท่ากันเลยนะ
เออ มันได้ฮะเอ้ยมันสวยด้วยนะสปีกเกอร์แมน
มันได้เท่ากันอ่ะ
มันโอเคเลยนะเนี่ยไหนลองปล่อยพลังดูซิสปีกเกอร์แมนปล่อยคลื่นเสียงดูซิ อ๋อพี่ดี มันไม่ออกเลยอะ
มันไม่ใช่ของผมจริงๆครับ
นั่นน่ะสิพี่ดีป๊าป๊าว่ามันน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ เนี่ย ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ตรงที่เดิมดีกว่าพี่ดีมันไม่ใช่ของเขา
ถ้างั้นเราไปหากันต่อเถอะป๊าป๊า
นั่นน่ะสิปะไปหากันต่อดีกว่า
เฮ้ยน้ำมัน
อันมีอะไรเหรอพี่ดี
พัดลม
เจออะไรอีกแล้ว ไหนไปดูซิ โอ้โห เออมันก็ใกล้เคียงนะเนี่ยอันนี้ใช่ไหมอะสปีกเกอร์แมน
ยังพอมันต้องเข้ากันไม่ใช่หรอ
ลองดูก่อนไหม อ่ะลองดู
เดี๋ยวดูก็ยังดู
เป็นไงพี่ดี
เนี่ย
เอ้ย
ก็น่ารักนะ
ก็น่ารักอยู่นะแต่ว่าป้าว่ามันจะใช่หรือเปล่าอ่ะ
มันมีหูตรงนี้ด้วยไง
งั้ นพี่ดีจับไว้แล้วให้สปีกเกอร์แมนปล่อยพลังสปีกเกอร์แมนปล่อยพลัง ว้า ไม่ออกเลยอะ เป็นไงอะปล่อยได้ไหมสปีกเกอร์แมน
ปล่อยไม่ได้เลย
สงสัยมันจะไม่ใช่ของสปีกเกอร์แมนอีกแล้วล่ะอันเนี้ย
แต่เราเอาไปเถอะเอาไปใช้มันร้อน
นั่นน่ะสิพี่ดีไปเราเอาไปด้วยดีกว่า ไปเราไปหากันต่อดีกว่าปะ
ไป ไม่มีเลยป๊าป๊า
ไม่มีใช่ไหมพี่ดี
ใช่ไม่มีเลย
ไปดูที่อื่นกันดีกว่า
มา
มีไหมสปีกเกอร์แมน
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ เป็นไงบ้าง
ไม่เจอเลย
เจอไหมสปีกเกอร์แมน
ไม่
แล้วพี่ดีล่ะเจอไหม
เจอ
ไม่เจอเลยนี่เราก็หากันมานานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยตอนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อีกแล้วเหรอพี่ดีตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เลยไม่กล้าเหมือนกัน
น่าจะใช่นะไหนขอดูหน่อย อุ้ยดูท่าทางจะใช่แล้วแหละสปีกเกอร์แมน
ใช่เลยเดี๋ยวเราแกะกาวออกเลยแกะกาวออกเลย
ใช่ไหม มาเราเอาไปติดกันเลย เฮ้ยป๊าป๊าว่ามันน่าจะโอ้โห มันน่าจะใช่แล้วแหละสปีกเกอร์แมนมันเท่ากันเป๊ะเลยอะ
เรียกจำต้องโยน
นี่เป็นไงสปีกเกอร์แมน
ของผมจริงๆด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เลยโอ้โห สมบูรณ์แบบแล้วหมวกของสปีกเกอร์แมนแต่ว่าเดี๋ยวลองปล่อยพลังดูซิว่ามันจะใช่หรือเปล่า
หนึ่ง 2 3
ปล่อยเลย อุ้ย เฮ้ยชิ้นส่วนหลุดนะ
ไม่เป็นไร
สงสัยพี่ดีจะใส่ไม่ดีนะเนี่ยขออีกทีนึง
เสร็จแล้ว
โอเคยังพี่ดี ไหนลองปล่อยพลังใหม่ดูสิสปีกเกอร์แมนปล่อยพลังมาเลย
เฮ้ยใช้ได้แล้วป๊าป๊า
เฮ้ยนั่นน่ะสิสปีกเกอร์แมนในที่สุดเราก็ตามหาชิ้นส่วนของสปีกเกอร์แมนพบแล้วอะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมตามหา
ไม่เป็นไรครับสปีกเกอร์แมนถ้างั้นสปีกเกอร์แมนก็ไปต่อสู้ให้เต็มที่เลยนะโอเคไหม
ครับ
โอเคบ๊ายบายสปีกเกอร์แมน
โอ้โหสปีกเกอร์แมนไปแล้ว
โอ้สปีกเกอร์แมนไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสปีกเกอร์แมน